เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดปูค่ะ โดยใช้ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราค่ะ ขอบคุณค่ะ วัตถุดิบในการทำข้าวผัดปู ใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ 1 ชาม ต้นหอมผักชี และเนื้อปูประมาณ 200 กรัมค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำต้นหอมผักชีไปล้างและหั่นค่ะ ตอกไข่ 3 ฟองลงในชามค่ะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ผงปรุงรสประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกไทยตามชอบเลยค่ะ ใส่นมสดรสจืดเพิ่มความนุ่มให้ไข่ค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เตรียมวัตถุดิบทั้งหมดพร้อมแล้วนะคะ มาผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ รอกระทะร้อนนะคะ แล้วใส่ไข่ลงไปค่ะ ตามด้วยใส่เนื้อปูค่ะ ใส่ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ลงไปค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูข้าวผัดปู โดยใช้ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะคะ บีบมะนาวและใส่พริกน้ำปลานะคะ อร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ